สวัสดีค่ะเช้านี้พบกับอุ๋มอิ๋มแอนด์แฮปปี้เวอร์มื้อนี้พาพี่พาน้อง มาเฮ็ดกับข้าวค่ะ อยู่ครัวบ้านทุ่ง <laughs> อยู่บ้านอุ๋มอิ๋มนะคะมื้อนี้เฮาจะเอาบุญบ้านนะคะเฮาก็จะเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นแล้วก็ เฮ็ดกับข้าวนะคะ ไว้กิน ให้พี่น้องกินนะคะ อัน เฮาก็จะต้มปากน้ำนะคะ หม้อทั้งซ้ายมือนี่สีฟดดวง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 นี่ เฮาจะต้มปากน้ำงัวค่ะต้มไปเปื่อยๆสดหอนๆแซ่บๆค่ะ ในหม้อเฮานะคะ ก็จะมีที่นางอิ๋มต้มนี่นะคะ จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็เกลือค่ะ ใส่ลงไปเลยหอมค่ะ ต้มดวงดวงดวงกะว่าเดือดเฮาก็จะเอาปากน้ำมาใส่นะคะ ทางขวามือนี่เฮาจะเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นนะคะเฮ็ดน้ำยากะทิ อยู่ในหม้อก็จะมี ตะไคร้ ใบมะกรูดมีพริกสีฟ้าแดงนะคะประมาณสิบกว่าหน่วยแล้วก็มีกระชายนะคะ รอเดือดเฮาก็ใส่เกลือนำนะคะใส่เกลือพอนัวพุ่นละ ต้มปลาไว้นะคะถ้าสุกเฮาค่อยจะเอาไปแกะ ตำแล้วก็ เคี่ยวกะทิค่ะแซ่บๆเลยค่ะ น้องเด่นเอาปากน้ำมาให้ลูกให้แม่ลูกแม่จะใส่แล้วมันเดือดแล้วนี่ เอามาลูกเอามา นี่นะคะ ปากน้ำเฮาล้างสะอาดแล้วนะคะ เฮาจะต้มนะคะต้มไปเปื่อยเลยเทลงไปเลยค่ะ หลังจากที่เฮาปรุงเครื่องไว้นะคะเทลงไปเลยวุบวุบ ฝามาลูกฝาตัวนั้น มาลูกปิดฝาไว้ค่ะตัวนี้ นี่ปิดฝาไว้ บานส่วนตัวนี้นี่ น้ำยาอัน น้ำยาข้าวปุ้นเฮานะคะ เฮาก็ ล่อหม้อเดือดนะคะกำลังเดือดนะแต่ว่าเดือดยังบ่แห้งนะคะเฮาจะเอาปลาใส่ หอมแห้งค่ะหอมเครื่องค่ะ ค่ะตะไคร้ใบมะกรูดนะคะอยู่อันหม้อต้มอันปากน้ำตัวนี้ก็มีกระชายมีพริกมี ตะไคร้ใบมะกรูดที่การใส่เกลือนะคะทุกหม้อเลยต้องใส่เกลือ โอเคค่ะเอาหม้อเดือดเนี่ยแหละลูกใส่ได้แล้วล่ะ ยุบยิบยุบยิบล่ะใส่เทละตัว เอาแม่หยิบเองก็ได้ ปลานิ่นนะคะเป็นปลานิ่นใหญ่เลยค่ะพี่น้อง ล้างสะอาดแล้วนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ สองโตนะคะจะเฮ็ดแบบขนเลย ใส่ลงไปเลยค่ะ ปึ๊บอ้าวฝาหม้อมาลูกปิดไว้ รอสุกนะคะ โอเคค่ะ ค่ะหลังจากที่เขาต้ม ปลาสุกแล้วนะคะ เขาก็จะมาตำกันเลยค่ะตำมัน เครื่องค่ะ อ่าก็ใส่พริกกับมันกระชายลงไปเลยนะคะใส่เบิดเลย เขาก็ตำเลยค่ะ กระชายแล้วก็พริกก่อนนะคะ ที่เราต้มไปใน ในหม้อ ตำพ่อกระชายก็พ่อบุบๆไปเลยค่ะพ่อได้ยำ หอม มันเราก็จะแกะเนื้อปลานะคะ แกะเนื้อปลา ปลานิ่นสองตัวใหญ่เลยค่ะพี่น้อง เราก็จะแกะเนื้อปลา ที่เราต้มสุกแล้ว ปลานิ่นนี่ แบบตัวใหญ่เลยค่ะนางอิ๋มเอาแบบข้นๆเลย มือนี้ล้างสะอาดแล้วนะคะ ล้างออก <laughs> เนื้อแบบหลายเลยค่ะ เฮ็ดแบบข้นๆเลย ใส่ลงมานี่ใกล้ๆเห็น ตำเนื้อปลากับอัน พริก ตำนะคะ เฮากะประมาณเอานะคะ อืม แตนซ้อนแห้งพี่น้อง ซ้อนเนื้อปลาซ้อนเครื่องเทศ ตำนะคะ ให้เข้ากันเลย เครื่องปั่นนี่ก็ใส่บ่เป็น แต่แม่น เข้าท่าแห้งค่ะนางหยิม มากแบบ มือล้วนๆ <laughs> เหนื่อยหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ เพื่อความอร่อยนะคะ โอเคแล้วค่ะ ตำอีก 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 ให้เข้ากัน อืม กะทิค่ะ ที่เฮาข่างไว้นะคะ มาเลยค่ะ นี่ค่ะ หม้อกะทิที่เฮาข่างไว้นะคะ อืม ใส่แล้วก็เคี่ยวนะคะ ใส่ลงไปเลยเครื่องเทศ โอ้โห หอม อืม คนนะคะ เขาจะเคี่ยวจนกว่า จนกว่ากะทิเฮานี่ จะบกนะคะ ให้มันเคี่ยวๆเข้ากันกับเครื่องกับเนื้อปลากับอันนี้เฮา อืมปุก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 เลยค่ะโอ้โห เคี่ยวหัวกะทิกับเนื้อปลากับเครื่องกับพริกแกงนะคะ ให้เข้ากัน มันเฮาก็ค่อยใส่หางกะทิ ค่ะหลังจากที่เฮาเคี่ยวหัวกะทิกับปลาที่เฮาตำแล้วนะคะเฮาก็จะเติมหางค่ะ หางกะทิค่ะตรงนี้ หัวเสร็จไปแล้วทีนี้เติมหางค่ะเติมลงไปเลยนะคะ โอ้ เติมหางกะทิลงไปเลย อ่ะถือท้ายนี่แหละเดี๋ยวสิ นี่ใส่ละ เดี๋ยวก็ ข้าวเดียวถือไว้ใส่นะลูก หาตะเกียงก่อน หลังจากเขาเติมหางกะทิโอ้สีสวยแห้งหลังจากเขาเติมหางกะทิลงไปแล้วนะคะที่นี่ ช็อตเด็ดอยู่ตรงนี้ค่ะน้ำต้มปลาที่เขาต้มมื้อเช้านี่ค่ะ มันเป็นวิดีโอไม่นั่นเป็นอยู่เนาะ ทีนี้เราก็เติมนี้ลงไปเลยค่ะ น้ำที่เขาต้มมื้อเช้านี้นะคะ เติมลงไปเลยน้ำต้มปลานะคะน้ำนัวอยู่นี่ค่ะ เพราะว่าเขาใส่เกลือใส่ ใบมะกรูดตะไคร้นะคะเพื่อความหอม อืมบัดเลยค่ะ โอเคค่ะ ใส่นี้ละบ้านนี้เข้ากับ คนกันนะคะพี่น้อง อุ้ยน้ำยานั่งยิ้มหมอบักใหญ่นัง พี่น้อง สีสวยนะคะ เขาก็จะเติม เกลือนะคะแล้วก็น้ำตาลแล้วก็ผงนัวนะคะ เติมเกลือลงไปเลยค่ะ เพราะว่าหมอใหญ่นะคะ มื้อเช้าก็ใส่เกลือในหม้อ ต้มปลาแล้วล่ะค่ะแต่ว่าเราก็ใส่อีกนะคะเพราะว่าเราเติมกะทิลงไปอีกเพราะว่าความนัวน้ำยานี่เราต้องเอานัวๆเนี่ย น้ำตาลทรายค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วนั่งยิ้มใจผงนัวนะ ผงนัวด้วยนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะปิดฝาไว้ให้รอน้ำเดือดนะคะ ทีนี้เราค่อยจะใส่ต้นหอมซอย ค่ะ หลังจากที่น้ำยาเราสุกแล้วนะคะ เราใส่พริกชี้ฟ้าลอยนะคะ พริกแดงเขานะคะ ใส่ลงไปประมาณสิบเม็ดนะคะ เพื่อสีสันแล้วก็เพื่อผู้มักเผ็ด ขั้นตอนสุดท้ายเราก็คือใส่ต้นหอมค่ะ ลูกนางยิ้มเริ่มซื้อลูกชิ้นปลามาใส่ค่ะพี่น้อง แค่นี้ก็แซ่บแล้วล่ะค่ะ นี่ค่ะ ใส่ต้นหอมลงไปเลย เสร็จแล้วค่ะ น้ำยาขนมจีนเฮาพร้อมเสิร์ฟค่ะ สีสันสวยงามค่ะ ค่ะ เราไปกินกันเลยนะคะ อร่อยอร่อยเลยค่ะ ค่ะ พี่น้องหลังจากที่เฮาเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นแล้วนะคะ ที่นี้เฮาก็จะมากินกันเลยค่ะ นี่กินธรรมดาโลกไม่จำ บุฟเฟ่ผักบุฟเฟ่ไปเลย ถาดใหญ่ๆเลยค่ะ กินกันเลยค่ะ กินน้ำหัวมันก่อนค่ะ กินก่อนหมู่ไผมากก็ได้กินไผบ่มากก็บ่ได้กินค่ะ <laughs> มื้อนี้สิไปขายตรงใหม่นะคะ มันเป็นหลายอย่าง โอ้ ขนมจีนบุฟเฟ่ผัก ทำเองกินเอง น้องหวานกระตอม โอ้ยผักยางหลายเลยค่ะ อ้าว โอเค กินเลยค่ะ กินเลย คือสิหิวเติบอยู่กินแบบบ่ปากเลย <laughs> อืม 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 ค่ะสำหรับคลิปนี้นักยิ้มกัน เป็นคลิป ให้น้ำยาข้าวปุ้นกินข้าวปุ้นนะคะ แซ่บแห้งค่ะพี่น้องโอเคค่ะคลิปนี้อิ่มแล้วนะคะพอกันคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย